ชาวลัคนาราศีกันย์กับความสัมพันธ์กับทั้ง สิบสอง ราศีนะมีทั้งจุดเด่นและจุดด้อยนะครับในคลิปนี้นะครับใช้เป็นแนวทางนะครับในการใช้ชีวิตคู่ นะครับ หรือการเลือกคู่นะครับ ได้แบบคร่าวๆนะครับหรือการเลือกหุ้นส่วนได้แบบคร่าวๆนะครับการเลือกเพื่อนได้แบบคร่าวๆนะครับมาดูการราศีกันย์เนี่ย หากไปจับคู่กับราศีอื่นๆเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรราศีกันย์เป็นราศีที่มีความละเอียด รอบคอบฉลาด เจ้าระเบียบชอบความสมบูรณ์แบบ นะลองมาดูว่าราศีกันย์จะเข้ากันได้ดีกับราศีใดบ้างนะฮะจะมีจุดไหนที่ต้องปรับตัวเข้าหากัน โดยจะแยกเป็นจุดเด่นจุดด้อยนะครับแล้วก็คำแนะนำเพื่อให้เข้าใจง่าย หนึ่งนะครับราศีกันย์กับราศีเมษจุดเด่นเนี่ยราศีเมษ จะกระตุ้นให้ราศีกันย์ออกจาก comfort zone ราศีกันย์จะช่วยให้ราศีเมษมีระเบียบมากขึ้น จุดด้อยอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งบ่อยครั้งเนื่องจากทั้งคู่มีอารมณ์ที่ค่อนข้างต่างกัน คำแนะนำราศีกันย์ควรผ่อนคลายบ้างนะครับราศีเมษควรอดทนฟังความคิดเห็นของราศีกันย์บ้าง มันเป็นจุดอริซึ่งกันและกันอริมรณะ บางครั้งเนี่ยบางตำราเนี่ยเขาบอกว่ามัน มันจะมีปัญหามันจะไปกันไม่รอดฉะนั้นวิธีการก็ตามนี้นะคำแนะนำเลยนะครับสองราศีกันย์กับราศีพฤษภ เป็นคู่ที่เข้ากันได้ดีนะจุดเด่นมีความมั่นคงและชอบความสะดวกสบายนะครับ ทั้งคู่เนี่ยนะครับจุดด้อยเนี่ยอาจจะขาดความตื่นเต้นในความสัมพันธ์ได้ ราศีกันย์กับราศีพฤษภควรหากิจกรรมใหม่ๆที่ไม่เคยทำเนี่ยมาทำร่วมกันเพื่อเพิ่มสีสันให้กับชีวิต สามราศีกันย์กับราศีเมถุนจะช่วยคือราศีเมถุนจะช่วยให้ราศีกันย์ผ่อนคลายมากขึ้น ราศีเมถุนจะทำให้ราศีกันย์รู้สึกไม่ค่อยมั่นคงนะถ้าจุดย่อยจุดจุดด้อยเนี่ยฉะนั้นคำแนะนำราศีกันย์ควรเปิดใจรับความคิดเห็นใหม่ๆราศีเมถุนควรให้ความสัมพันธ์ความรู้สึกของกันมากขึ้น สี่ราศีกันย์กับราศีกรกฎจุดเด่นเป็นคู่ที่เข้ากันได้ดี ทั้งคู่มีความละเอียดอ่อนและใส่ใจในรายละเอียดนะครับจุดด้อยอาจจมอยู่กับอารมณ์มากเกินไป คำแนะนำพยายามมองโลกในแง่ดีและหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียด ห้าราศีกันย์กับราศีสิงห์จุดเด่นราศีสิงห์จะทำให้ราศีกันย์รู้สึกปลอดภัย จุดด้อยราศีสิงห์อาจข่ม ราศีกันย์ได้นะครับ คำแนะนำราศีสิงห์ควรอ่อนโยนลงบ้างและก็ราศีกันย์ควรกล้าแสดงออกมากขึ้นเพราะราศีกันย์กับราศีสิงห์เนี่ย ราศีกันย์ราศีสิงห์จะเป็นจุดวินาศ จะมีราศีสิงห์เป็นจุดวินาศนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยบางตำราเขาบอกว่าอยู่ด้วยกันได้ยากนะ นะครับอาจจะมีความลับมีเรื่องลึกลับซับซ้อนมีเรื่องปกปิดกันอาจได้บ้างหรือว่ามันต้องห่างกันได้ในช่วงหนึ่ง ต่อมาราศีกันกับราศีกันนะจะเข้าใจกันดีมีความละเอียดรอบคอบเหมือนกันและก็จุดด้อยอาจวิจารณ์กันไปกันมามากเกินไป นะฮะคำแนะนำควรพยายามชมเชยกันบ้าง เจ็ดราศีกันกับราศีตุลเป็นคู่ที่เข้ากันได้ดี นะครับทั้งคู่มีความละเอียดอ่อนและใส่ใจในรายละเอียด แต่อาจขาดความเด็ดขาดในการตัดสินใจ ควรพยายามหาจุดร่วมจุดกึ่งกลางนะฮะในการดำเนินชีวิตร่วมกัน แปดราศีกันกับราศีพิจิก จุดเด่นเป็นคู่ที่ลึกซึ้งและเข้าใจกันได้ดี นะครับจุดด้อยอาจจะมีอารมณ์ที่รุนแรงนะคู่นี้เป็นคู่วิวาทะเขาเรียก คำแนะนำเนี่ยควรพยายามควบคุมอารมณ์ของตนเอง เก้าราศีกันกับราศีธนูนะครับ ราศีธนูจะช่วยให้ราศีกันเปิดโลกทัศน์กว้างขึ้นราศีธนูจะทำให้ราศีกันรู้สึกไม่มั่นคงนะจุดด้อยเนี่ยคำแนะนำราศีธนูควรให้ความสำคัญกับความรู้สึกของราศีกันมากขึ้น สิบราศีกันกับราศีมังกร จุดเด่นเป็นคู่ที่มีความมั่นคงและน่าเชื่อถือจุดด้อยอาจจะขาดความโรแมนติก คำแนะนำควรหาเวลาทำกิจกรรมสนุกร่วมกันนะ สิบเอ็ดราศีกันกับราศีกุมจุดเด่นราศีกุมจะช่วยให้ราศีกันมองโลกในแง่ดีมากขึ้นจุดด้อยราศีกุมอาจทำให้ราศีกันรู้สึกโดดเดี่ยว คำแนะนำราศีกุมควรพยายามแสดงความรักให้ราศีกันบ่อยขึ้น สิบสองราศีกันกับราศีมีนจุดเด่นเข้าใจกันดีมีความละเอียดอ่อนเหมือนกันอยู่ตรงกันข้ามเป็นราศีแห่งคู่กัน เป็นคู่ปัญญาคู่ประหลาด จุดด้อยอาจจะจมอยู่กับอารมณ์มากเกินไป นะครับคำแนะนำพยายามมองโลกในแง่ดีและหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายร่วมกันคำแนะนำเพิ่มเติมนะไม่ว่าจะกันกับราศีไหนก็ตาม การสื่อสารที่ดีเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ความเข้าใจความรู้สึกและความต้องการของอีกฝ่ายก็สำคัญ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบการให้อภัยสำคัญที่สุดความสัมพันธ์ที่ดีต้องอาศัยการปรับตัวทั้งสองฝ่ายการทำนายดวงชะตาตรงนี้เป็นเพียงแนวทางการใช้ชีวิตจริงขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นพื้นดวงชะตาเพราะราศีกันแต่ละคนดวงมันไม่เหมือนกันอันนี้เป็นการทายพื้นฐานราศีคร่าวๆ หรือบุคลิกภาพที่แท้จริงประสบการณ์ชีวิตและการปรับตัวของทั้งสองฝ่าย ฉะนั้นนะครับอันนี้เป็นการทายรวมๆสำหรับท่านใดอยากจะเช็คดวงผมแนะนำดูกับลูกศิษย์เลยเนี่ย เนี่ยเขาจะทายเป็นส่งไฟล์เสียงแบบนี้ดูจากวันเดือนปีเกิดโดยตรงเขาจะทายพื้นดวงอนาคตแล้วก็ตอบคำถามนะครับเนี่ยตรงกับชีวิตมากขอบคุณครับเนี่ย คนนี้บอกขอบพระคุณมากๆค่ะทำนายตรงมากเลยเนี่ยคนนี้ได้คลิปเสียงแล้วคนนี้บอกพื้นดวงแม่นมากนะฮะก็ไปดูเอา ทางทางติดต่ออยู่หน้าช่องราศีกันย์ด้วยความหมายดาวพุธ เป็นดาวประจำตัว จะเป็นคู่มิตรกับดาวจันทร์แต่ซึ่งเป็นคู่มิตรกับเรือนต้นธาตุน้ำก็คือราศีกรกฎจุดลาภของท่าน เสริมดวงการทำมาหากินโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ผมแนะนำอันนี้เลยราศีกันย์นี่คือเครื่องรางโบราณนะครับอันนี้คุณเอาไปอัดกรอบใหม่ได้นะนะครับอันนี้เป็น เต่าสุวรรณกัจฉปะนะครับเต่าพระโพธิสัตว์สะสมบารมีนะที่ใช้เป็นตัวแทนการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพญาเต่าสุวรรณกัจฉปะมีในชาดก พระเกจิโบราณนะครับมักสร้างเครื่องรางเป็นรูปพญาเต่านะก็เป็นตัวแทนของเต่าสุวรรณกัจฉปะนี่แหละนะครับผู้ใดบูชาเนี่ยนะฮะจะทำให้ชีวิตอุดมสมบูรณ์เหมือนกับเต่าอายุยืนนะครับบางคนได้ไปนะนะครับไปดีลงานได้โปรเจกต์เนี่ยเป็นสิบล้านนะครับอยากจะได้แบบเน้นในเรื่องของโชคลาภอย่างเดียวหรือเงินทองอย่างเดียวก็เน้นพระศรีวลีนี้ได้ นะอันนี้คือพระศรีวลีที่ปลุกเสกในคืนตำแหน่งดวงดาวนะฮะจันทร์เพ็ญนะครับถึงเก้าเพ็ญนะครับเก้าเดือน นะอันนี้ก็มีจำนวนจำกัดใกล้จะหมดแล้ว นะครับบางคนเนี่ยเขาถูกหวยเป็นล้านเนี่ยนะครับเขาส่งมาให้ดูเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาได้เงินมาล้านสามเนี่ย นะฮะ บูชาพระศรีวลีของอาจารย์มาได้ผลมากถูกหวยในเว็บถูกหวยได้เงินมาล้านกว่าบาทเนี่ย นะครับเนี่ยแล้วก็ซื้อรถได้เงินสดในราคาเก้าแสนเนี่ยเนี่ยเขาส่งรูปรถมาให้ดูด้วยเนี่ยการบูชาเครื่องรางเนี่ยนะครับเป็นสายพุทธคุณเนี่ยเราพยายามอยู่ในศีลห้านะแนะนำนะปรับเพียงผิวหน้าให้หน้าดูมีออร่าเวลาโบราณเนี่ยเขาจะมีความเชื่อนะในเรื่องของสมุนไพรพวกว่านต่างๆเขาจะเอามาแต้มหน้า เพื่อดึงดูดความมั่นคง ดึงดูดโชคลาภเสริมเสน่ห์อย่างเงี้ยนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะฮะอันนี้คือครีมแบรนด์อุณาโลมนะครับจะมีส่วนสกัดจากว่านสมุนไพรไทยหลายตัว นะครับว่านนางคำอย่างเงี้ยว่านสาวหลงอย่างเงี้ยช่วยผัดเซลล์ผิวใหม่ว่านนางคำลดฝ้ากระ ว่านหางจระเข้ทำให้ผิวชุ่มชื้นนะครับอันเนี้ยมันจะอุดมไปด้วยพวกสารสกัดจากธรรมชาติพวกอะโวคาโดก็มีนะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยเผยผิวใหม่ทำให้หน้ามีออร่าในแบบฉบับของคุณไม่ได้ขาวเวอร์เกินเอาแบบผิวของคุณเพราะนรลักษณ์คุณจะถูกมันจะดึงดูดดีๆสิ่งดีๆความสัมพันธ์ดีๆและโชคลาภมาสู่คุณหรืองานดีๆเงินดีๆมาสู่คุณนะนะครับเพราะว่ามันเป็นปรับผิวตามธรรมชาติไม่ได้กัดหน้า คนนี้ได้รับแล้วเนี่ยเขาบอกทาก่อนนอนเมื่อคืนหน้าเนียนใสตั้งแต่คืนแรกเลยเนี่ย คนนี้บอกซื้อไปใช้แม่แม่ใช้ครีมหนูทาติ่งเนื้อที่ใบหน้ากะใต้คิ้วมันค่อยๆเล็กลงเหมือนมันยุบเนี่ย